รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบพิจารณาเลื่อนเงินเดือนของนายไพบูลย์ แย้มสัจจาตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพธิ์ศรี ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายไพบูลย์ แย้มสัจจา เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เดือนธันวาคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า อายุ สี่สิบหก ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนวัดโพธิ์ศรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์ เขต สาม ภาระงานเป็นไปตามที่ กคศกำหนด ปฏิบัติการสอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ประจำวิชา จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอน เพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริม การเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ร้อยละแปดสิบห้า แผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนมีประสิทธิภาพ ร้อยละเก้าสิบ ของครูนำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ไปใช้พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนมากขึ้น ร้อยละเก้าสิบ ของครูนำแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ไปใช้พัฒนาคุณภาพของผู้เรียนมากขึ้น การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนมีคุณภาพ ร้อยละแปดสิบห้า และร้อยละเก้าสิบ ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนอยู่ในระดับดี การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด ของครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ร้อยละเก้าสิบ ของผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามความสามารถของตนเอง ร้อยละเก้าสิบ ของผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำ สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ร้อยละ เก้าสิบ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี มีความทันสมัยเหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามศูนย์ ของครูใช้ สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี ประกอบการจัดการเรียนรู้ได้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ ร้อยละ เก้าสิบ ของนักเรียนใช้ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยี ประกอบการจัดการเรียนรู้ได้ บรรลุตามวัตถุประสงค์ การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ร้อยละ เก้าสิบห้า ของครูได้รับการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ร้อยละ เก้าสิบห้า ของครูเข้าร่วมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผลการประเมินระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอยู่ในระดับดีขึ้นไปทุกมาตรฐาน การศึกษาวิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ของครูวิเคราะห์ผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ร้อยละ เก้าสิบห้า ของครูนำผลการวิเคราะห์ไปแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบด้วยการวิจัยชั้นเรียน ร้อยละ แปดสิบห้า ของผู้เรียนได้รับการแก้ปัญหา และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ ร้อยละ เก้าสิบ คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาสูงขึ้น ร้อยละ แปดสิบห้า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ร้อยละ แปดสิบห้า ระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอยู่ในระดับดีมาก ร้อยละ เก้าสิบ ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษา ในระดับมาก การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ร้อยละ เก้าสิบ ของผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ร้อยละ หนึ่งร้อย ของผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและเสมอภาค ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร ร้อยละ แปดสิบห้า นโยบาย กลยุทธ์ และรูปแบบการบริหารสถานศึกษา มีระดับคุณภาพดี ร้อยละ แปดสิบห้า คุณภาพของสถานศึกษาสูงขึ้น ร้อยละ แปดสิบห้า ของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์สูงขึ้น การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ร้อยละ แปดสิบห้า สถานศึกษามีการเปลี่ยนแปลงและมีนวัตกรรมสำหรับพัฒนาสถานศึกษาคุณภาพมากขึ้น ร้อยละ เก้าสิบห้า ของผู้เรียนมีสมรรถนะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ร้อยละ เก้าสิบห้า ของผู้เรียนผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ร้อยละ เก้าสิบ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพ ร้อยละ แปดสิบห้า สถานศึกษามีศักยภาพในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร้อยละ แปดสิบห้า คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาสูงขึ้น ร้อยละ เก้าสิบห้า สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ร้อยละ แปดสิบห้า ประสิทธิภาพในการบริหารสถานศึกษาสูงขึ้น ร้อยละ เก้าสิบห้า สถานศึกษามีคุณภาพและได้รับการยอมรับและเกิดความศรัทธา การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ร้อยละ แปดสิบห้า ของครูจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยละ แปดสิบห้า ของผู้เรียนมีคุณภาพทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ร้อยละ เก้าสิบ ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ การนิเทศภายในโรงเรียนวัดโพธิ์ศรี
การนิเทศภายในโรงเรียนวัดโพธิ์ศรีโรงเรียนวัดโพธิ์ศรีได้พบปัญหาจัดการเรียนรู้ของครูที่ดำเนินการเรียนการสอนภายในชั้นเรียนไปเพียงลำพัง ส่งผลถึงคุณภาพของผู้เรียน กระบวนการนิเทศการศึกษาช่วยทำให้เกิดการพัฒนาคน พัฒนางาน สร้างการประสานสัมพันธ์ และขวัญกำลังใจ ซึ่งต้องดำเนินงานให้ประสานสัมพันธ์กระบวนการอื่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมายทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนถาวรประสานความร่วมมือซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่จะช่วยผู้เรียนให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ได้ครบถ้วน
ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ กลยุทธ์การบริหารจัดการการนิเทศภายในโรงเรียนวัดโพธิ์ศรีเพื่อให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นร้อยละห้า เชิงคุณภาพ โรงเรียนวัดโพธิ์ศรีสามารถพัฒนากลยุทธ์การบริหารการนิเทศภายในโรงเรียนวัดโพธิ์ศรี เพื่อให้บุคลากรในสถานศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ทักษะและประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการปฏิบัติงาน ตลอดจนความต้องการในวิชาชีพ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษในครั้งนี้ครับ